ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ทำให้เราได้พบกับเสือนักล่าที่หาพบได้ยาก คือเสือลายเมฆ หรือเรียกอีกชื่อว่า เจ้าเขี้ยวยาว เพราะเมื่อเทียบสัดส่วนเขี้ยวกับร่างกายแล้ว นับว่าเขี้ยวของมันนั้น ยาวที่สุดในบรรดาเสือทั้งหมดที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลก มันมีความคล่องแคล่วในการปีนป่ายต้นไม้ได้ดี พอๆกับการเดินและวิ่งบนพื้นป่า ร่วมปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกับโครงการประกวดภาพถ่าย สัตว์มีค่า ป่ามีคุณ เปิดรับภาพถ่ายตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมที่